สวัสดีค่ะ พบกับช่อง BBB พารวย channel นะคะสำหรับวันนี้ฮานอย VIP ของเรานะคะ B จะมาเน้นมาเจาะให้พี่ๆกันเลยนะคะ แล้วก็สั่งอัดด้วยนะคะสำหรับฮานอย VIP นะคะ วันนี้นะคะฮานอย VIP เด่นบนล่างนะคะฮานอย VIP เด่นวันนี้นะคะ B ให้เด่น7นะคะ รอง0นะคะ เด่น7รอง0นะคะ เลขวินนะคะที่บีจะให้นะคะ7 0 2 4 8 5นะคะ เลขวินที่บีให้นะคะ7 0 2 4 8 5นะคะสำหรับตัวที่บีจะเจาะให้นะคะ ก็จะมี7 0 7 2 7 4 7 8นะคะ แล้วก็0 4 0 5 0 8 7 5นะคะ อันนี้คือตัวเจาะนะคะ B ให้อัด7นะคะ7ตัวที่ B จะให้อัดนะคะ ก็คือ70นะคะ กับ72นะคะ70กับ72นะคะ ตัวที่ B ให้อัดของฮานอย VIP นะคะ70 72นะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ7นะคะ อัด7รอง0นะคะสำหรับตัววินนะคะ สามารถวิน3ตัว2ตัวบนล่างได้เลยนะคะ ของฮานอย VIP เนาะสำหรับตัวอัด B ให้อัด70แล้วก็72นะคะ ฟันนะคะ70 72นะคะสำหรับ3ตัวนะคะที่ B คิดว่าจะมา B คิดว่ามันน่าจะเอาของฮานอยพิเศษมาออกนะคะ นั่นก็คือ472นะคะ478นะคะ นี่คือ3ตัวที่ B ชอบนะ แต่ว่า B ให้กันไว้เพราะว่า478 B กว่ามันเอาฮานอยพิเศษมาออกของฮานอย VIP พรุ่งนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิป BB แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ BB ด้วยนะคะ สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บีแล้วบีก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามบีเนาะบีก็จะนำคลิปดีๆหลักสูตรดีๆในการคำนวณ ตัวเลขมาให้บ่อยๆนะคะสำหรับฮานอย VIP วันนี้นะคะ B ฟันให้ 7 นะคะ อัด 7 นะคะ รอง 0 เลขวินนะคะ 702485 นะคะ 702485 นะคะ ตัวเจาะนะคะ B เจาะให้ 70 72 74 75 78 นะคะ 04 05 08 นะคะ ตัวอัดนะคะ B ให้ 70 และก็ 72 ของฮานอย VIP นะคะ 3 ตัว B ให้ 472 478 นะคะสำหรับ พรุ่งนี้นะคะ B ก็ขอให้พี่ๆถูกหวยรวยๆกันทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ที่บีคำนวณมาให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้พี่ๆโชคดีกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ